นายนิทัศน์ ปัญโญ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมการประเมินผลงานเชิงประจักษ์ ร่วมกับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกเกษตรกรดีเด่น สาขาบัญชีฟาร์มระดับประเทศ เพื่อพิจารณาคัดเลือกเกษตรกรดีเด่น ระดับประเทศ เป็นการประเมินเกษตรกรต้นแบบ ในอารามล่าทิพย์ พื้นที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่